ครับเราจะมาลองยันม่าตัวนี้รหัส 3TNE68 15 แรง ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ สภาพนี่กริบเลยเกรด A นางฟ้าจริงๆต้องยอมรับเลยตัวนี้สภาพไม่มีแกะไม่มีเปิด ตัวนี้รุ่นใหม่นะมันจะเป็น 68 แต่ว่าตัวเล็กรอบจัด น้ำหนักเบาสำหรับเรือนี่เขาชอบมากเลยดูความสวย น็อตนี่ขาวถ้อยเสียนี่เลี่ยมๆเลยดำๆเลี่ยมๆเลย ก็เหมือนเดิมครับทางร้านเรา test เครื่องลองเครื่องต้องผ่านน้ำให้สบายใจได้เอาไปใช้ไม่ต้องกลัว เอาให้ฟังเสียงเลย โอ้ ยอดเลยครับตัวนี้ ดูดิเดินเบาให้เห็นชัดๆกันไปเลยเนี่ย มันเครื่องขึ้นแจ๋ว ด้านหน้าน้ำมันขึ้นแจ๋ว ลมดันยังไม่มีเลยครับ เดี๋ยวเร่งโชว์เดี๋ยวเร่งโชว์หน่อย โอ้โห แต่คันเร่งนี่โดดตามคันเร่งเลยครับเนี่ย ไกลไปเลยนะเนี่ยโอ้โห โอเคครับ เครื่องดีไม่ไอไม่หลวมครับรุ่นนี้มีขาคันเร่งตัวเดียวนะ เบาสุดดับเลยนะ ไป โอ้โหเอาไปใช้ยาวๆตัวนี้สุดยอดครับ